แข็งแรงพอที่จะเดินแล้วครับผมก็คือแข็งแรงในระดับหนึ่งมากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเจอกันก็โอเคครับเจอกันก็โอเคหมายถึงว่าเราก็แบบหมายถึงเราก็ยังทำงานร่วมกันได้เนาะอย่างที่ทุกคนเห็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ยัง สุขภาพเลยตอนนี้
เรื่องสุขภาพเป็นไง
เอา
คุณแบบ
บ้าง
ก็ดีครับผมลงค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ย
เพราะอะไร
เออกี่กี่โลลงไปกี่กิโล
จริงๆแล้วหมายถึงว่าปกติเนี่ยมันเพิ่งถ่ายละครเสร็จแล้วด้วยแล้วก็คือมันก็น้ำหนักมันก็ stable จริงๆประมาณปีที่แล้วอยู่ประมาณหกห้าเอ้ยหกเก้าตอนนี้เหลือหกสามอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือลงมาห้าหกโ
ลงเยอะเหมือนกันนะ
ใช่หกโลเพราะว่าแบบต้องถ่ายละครครับแล้วก็แบบต้องฟิตหุ่นด้วยแล้วก็คืออยู่แบบนั้นมาตลอดเลยอะไรเงี้ยใช่
ล คือตั้งใจลดเหรอพี่โอ
ใช่ครับผมเพราะมันต้องถ่ายละคร
เรื่อง
มันมีถอดเสื้อโชว์อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ๋อ
ลงลงเพราะการทำงานอย่างเดียวเลยตอนนี้
มันก็ลงพร้อมการทำงานอย่างเดียว
อ่า
เรื่องอื่นมีผลกระทบมีผลไหมนะ
<laughs>
เดี๋ยวก็เสียง
เออ
เข้าใจใช่ไหม
เออจะไปเสียงสูง
หลายคนก็มองว่าแบบเอ้ยเราเศร้าแต่ตอมใจอะไรอย่างเงี้ยเออหรือเปล่า
บางคนมันเข้าใจผิดไง
มันไม่ถึงขนาดว่ามันกินไม่ได้มันอะไรอย่างงี้ครับผมคือทุกเช้า
เออ
เออ
เนี่ยก็จะมีแม่ที่แบบว่าคอยเอาข้าวมาให้อะไรอย่างเงี้ยอยู่ตลอดแล้วแม่ก็จะบังคับว่ากินให้หมด
อ่า
นะ
นะอะไรอย่างงี้
คือเรากินไม่ลงเองกิน
ไม่ครับคือมันเหมือนกระเพาะมันคงแบบเขาเรียกว่าอะไรมันมันอยู่ตัวแบบนี้มาสักพักใหญ่ๆแล้วมันถ่ายละคร
ปรับ เออ
อ๋อ
ก็แปดเก้าเดือนอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
เออเออ
ก็คือมันมีละครที่เราต้องโชว์หุ่นมันก็เลยเห็นเราโชว์ในไอจีเนาะให้แบบอิคุรัส
ใช่ ครับ
อืม
ครับผม
อืม
ก็ก็แค่ ถ่ายรูปไว้นานแล้วอะไรอย่างงี้ก็อยาก
อ่า
ลงบ้างอะไรอย่างงี้แต่มันก็ไม่ได้แบบว่าเห็นขนาดแบบขนาดนั้น
อ่า แต่ตอนนี้ยังเหมือนเดิมไหมหรือว่าหายไปละ
เออ
เออตอนนี้ก็ยังกางเกงยังหลวมอยู่เลยครับวันนี้ก็ยังใช้เข็มขัด
เออเกงหลวม
เหลืออยู่เลยครับผม
เราเราชอบ body ตอนนี้หรือว่าแบบ ชอบแบบไหนมากกว่า
จริงๆแล้วอ่ะคือมันมันเป็นความแปลกนิดนึงคือพออยู่ตอนนั้นทุกคนก็จะบอกว่าลดลงมาหน่อย
อืม
เออ
พออยู่ตอนนี้ทุกคนก็จะบอกว่าเอ้ยเพิ่มขึ้นมาหน่อย
ไปหน่อย อ่า
อะไรอย่างเงี้ย balance ไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่ว่ารู้สึกว่ามันก็โอเคทั้งทั้งทั้งสองฝ่ายเอ้ยทั้งสองแบบทั้งสองรูปแบบอะไรเงี้ย
ช่วงนั้นที่แม่เขาบังคับบอกให้เรากินข้าวให้หมดช่วงนั้นเขาแม่เขาเป็นห่วงเรามากเลยเหรอ
ใช่เขาเป็นห่วงเราใช่ว่าแบบว่าอยากแบบคือปกติเนี่ยก็คือเขาก็จะเอาแบบ ข้าวมาให้ทุกเช้าไปซื้อข้าวมาแล้วก็แบบเอาวิตามินมาให้อยู่ตลอดอะไรเงี้ยใช่ครับ
อ่า
คือปกติไหมเวลาเรามีเรื่องไม่สบายใจไม่แค่เรื่องนี้หรอกแบบ
เออ
จริงๆ
เรื่อง
นี่
แม่เขาทำอยู่แล้วครับแม่เขาทำอยู่แล้วตลอดอยู่แล้วทำมาประมาณแบบสิบกว่าปีแล้วครับ
อ่า อ่า
อ่า
แต่พอมีเรื่องแบบนี้เขายิ่งเพิ่มคูณสองไหมโอ้
ยังไม่ขนาดนั้นหรอกคือทุกคนคือวันหนึ่งเราคือเรารู้สึกว่าทุกคนก็คือจากเพื่อนที่ไม่เคยทักมา
อืม
จากคนที่แบบว่าอยู่ไกลๆกันจากเพื่อนที่อยู่ต่างจังหวัดหรือใครก็ตามครับคือเขาคงรู้สึกว่าเขาอยากให้กำลังใจเรา
อืม
อ่า
มากกว่า
ทุกคนพยายามฮีลใจเราเหรอ
อืม
ใช่คือทุกคนคือคงแบบรู้สึกว่าเออมันก็ค่อนข้างเป็นเรื่องที่ใหญ่พอสมควรสำหรับเราเนาะอะไรอย่างเงี้ยเขารู้สึกว่าเออก็อยากจะแบบให้กำลังใจเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีมันก็บางทีเราก็เห็นแล้วเราก็รับไว้แล้วเราก็ตอบเขาว่าเฮ้ยขอบคุณนะอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณมากๆเลยครับอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ตอนนี้พี่โอคือ move on ไปยังคะ
ได้ได้ยัง
ไปอยู่ครับ
เออไปใช่ไหม
ไป
ไปอยู่
หลายหลายคนเป็นห่วงเรา
เออ
ไป
ว่าจากแคปชั่นจากอะไรอย่างนี้
เป็นห่วงว่าจะ move on ได้หรือไม่อะไรเงี้ย
เราต้องไปได้แล้วใช่
อ่า
เออ
เราก็ต้องไปได้เราก็ต้องเดินหน้าต่อได้แล้วครับผม
เออแข็งแข็ง
เออ
ใช่ครับ
แรงแข็งแรงพอที่จะเดิน
แข็งแรงพอที่จะเดินแล้วครับผมก็คือแข็งแรงในระดับหนึ่งมากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ยังไม่ร้อยใช่ไหม
ยังไม่ร้อยเท่าไหร่หรอกคือมันใช้เวลาแป๊บนึงครับ
อ่า
อ่ะแต่อย่างวันนี้ก็คือจะ
รอบที่แล้วเลยครึ่งมานิดนึง
อ่า
อ่ารอบนี้เออ
ตอนนี้ประมาณแบบมันเพิ่งผ่านมาไม่กี่
แปดสิบ เอาไม่
วัน
วัน
กี่วันไม่
เอง
เองเนาะ
กี่วัน
เออ
มันอาจจะประมาณแบบห้าเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างงี้
อ๋อ
วันนี้
ใช่
อะไรอย่างวันนี้เจอกัน
ได้มีโอกาสเจอกันต่อหน้าสื่ออะไรเป็นไงบ้าง
เจอกันก็โอเคครับ เจอกันก็โอเค หมายถึงว่าเราก็แบบหมายถึงเราก็ยังทำงานร่วมกันได้เนาะอย่างที่ทุกคนเห็นอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ครับ
มีทักทายอะไรกันไหมครับ
แอบคิดไหมว่าแบบว่าจะโดนหลายคนโฟกัสว่าแบบการมาเจอกันครั้งแรกของเรา
ใช่รู้สึกอยู่แล้วว่าจะต้องเป็นที่จับตามองแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ก็ก็โอเคนะครับ
เออ
หมายถึงว่าทุกเรื่องผ่านไปด้วยดีครับ
เหมือนครั้งก่อน
ไม่ได้อึดอัดอะไรใช่ไหม
ไม่ได้อึดอัดอะไรขนาดนั้น
เหมือนครั้งก่อนโอบบอกว่าจะถ้ามาเจอที่
ใช่
อ่าจะขอโทษ
วันนี้ยังไม่ได้มีโอกาสเลย
ยังไม่ได้คุยกัน
อ่า
ใช่ยังไม่ได้คุยกันคือมาถึงปุ๊บก็แบบ
ยังไม่ได้เจอ ต่างคนต่าง
มาถึงปุ๊บก็คือรู้สึกว่าเรียกโอบไปแต่งหน้าเลยอะไรอย่างเงี้ยก็
เออเออ
ก็มา
คือมาขึ้นมาปุ๊บก็มา brief แล้วก็ลงขึ้นไปถ่ายรูปแล้วก็ลงมา
มีสคริปต์อีก อ่า
standby อะไรอย่างเงี้ยก็เลยยังได้มีโอกาส
ก็เลยไม่มีโอกาส
เหมือนปางบอกว่าก็ยังไม่ได้มีโอกาสคุยกันก็เลยยังไม่
แต่เหมือนเขาไม่ได้
ใช่
ได้ถามกันเรื่องประเด็นนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ยังไม่ได้คุยกันเลยครับ หลังจากที่อย่างหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้ไป
แต่
chit chat หากันเลยหรืออะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมันจะมีโอกาสแบบแค่ยกหูไม่รู้ถ้าสมมติไม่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 ได้เจอกันแล้วในวันนี้อะไรเงี้ย
โอ้จริงๆแล้วค่อนข้างเกรงใจมากกว่าคือเรารู้สึกว่าเราไม่รู้ว่าเขาทำอะไรอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยคือเราไม่ได้หมายถึงว่าปกติในช่วงนั้นเราเราจะรู้ตารางเขาหรืออะไรเงี้ยเราแค่อาจจะแบบกลัวไปรบกวนเขาหรืออะไรอย่าง
เออ
แต่
งี้มากกว่า
อยากคุยต่อหน้ามากกว่า
เมื่อกี้เขา
ใช่ในมันเรื่องเรื่องเรื่องมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างแบบว่ามันส่งผลกระทบต่อใครหลายๆคนอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอยากพูดต่อหน้ามากกว่าไม่ได้อยากจะแบบ
อ๋อ
เออพูดผ่าน
โทรศัพท์ไปหรือ ไลน์ไปอย่างเงี้ยรู้สึกว่า
แต่เหมือนเขาบอกว่าเขาเขาไม่ได้ติดใจอะไรมากมายสำหรับประเด็นนี้
เออ
อ๋อแต่ว่ามันต้องทำครับเขาฝากมาแล้วครับผม
อ๋อเขาฝากมาแล้ว
ใช่ใช่ครับผม
แต่จริงๆเมื่อกี้ปางบอกว่าก็ไม่กล้าคุยอะไรเยอะเหมือนกันเพราะว่าก็ไม่รู้ว่าโอบคิดอะไรอยู่
อ๋อโอบไม่ได้คิดอะไรเลยครับผมไม่ได้คิดอะไรเลยคือตอนนี้ในสมองโอบโอเค
เออ
blank
แรง
ครับใช่ครับ
แรง
ยังเบลอๆอยู่เหรอ
ยังเบลอๆอยู่ครับผม
เออเออ
แต่แต่อย่างเราก็คือเรายังเป็นเพื่อนกันได้ไหม
ใช่ครับยังเป็นเพื่อนกันได้ครับผมก็เนี่ยก็อย่างที่บอกว่าวันนี้เวลาเจอกันก็ทักทายกันอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ถึงขนาดแบบว่าไปลง detail ว่าเอ้ยเป็นยังไงบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผม
คือการขอโทษโอบตั้งใจว่าอยากจะเอออยู่กันแค่สองคนด้วยไหมหรือยังไงครับ
ใช่คือรู้สึกว่ามัน คือพอเวลามีคนอื่นอยู่ด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเราก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วมันเป็นมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะมันเป็นคำ ของที่เราฝากจากเรามาถึงเขาคือเราก็รู้สึกว่าอยากจะให้แบบเขาเรียกว่าอะไรมัน
เออ
private เนาะ
โดยตรงอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับผมไม่ได้อยากจะให้มีคนมาแบบ
เออใช่ใช่อาจจะได้ไม่เจอ เออมาสื่อ
ในหมู่มวลเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมถ้ามันมีเวลาหรือมันมีโอกาสดีๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอ่าถ้าวันนี้ไม่เจอกันแล้วก็ต้องรอครั้งหน้าเลย
เออก็ได้แต่บอกว่าอย่าเพิ่งกลับไปแล้วกันเนาะ
อ่ารอรอโอกาสดีเจอหลังงาน
ครับ
เออ
ครับผม
จะแบงค์นี่เรื่องเรื่องหัวใจจะแบงค์มาอีกนานไหมฮะ
ก็น่าจะสักพักใหญ่ๆเลยครับ
เนี่ยครับ
อืม
ใช่ก็ตอนนี้ก็งงๆอยู่เหมือนกัน
อ่าฮะ
อ่า
มันยังมันคงยังไม่ชินแหละครับหมายถึงมันคงยังไม่ชินว่าแบบคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ปกติเวลาว่างมันมีคนให้ โทรหามีคนให้ไปหาอะไรอย่างเงี้ยครับแต่วันนี้มันไม่มีมันก็เลยจะแบบ
เออมันยังไงหน่อย
เฮ้ยโทรหาเพื่อนแทนละกัน <laughs> อยู่ไหนวะอะไรเงี้ยบางคนก็จะแบบว่าเออยุ่งอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็ไล่โทรหาทีละคนอะไรเงี้ยมันแค่
คือเพื่อนต้อง standby รับ
ต้องหา
ใช่
สาย
standby
ใช่คือช่วงแรกๆมันจะยากหน่อยตรงที่เรายังจัดการเอ่อจัดการความรู้สึกตัวเองไม่ค่อยได้อะไรเงี้ย
ไม่ได้
อย่างแฟนคลับเขาก็น่ารักนะพอคอยแบบ
ใช่เขาคอยมาต้อผมอยู่ตลอดเลยใช
เออไปต่อ
เออให้กระชุ่มกระชวย
่
ด้วย
ใช่ก็คือแบบว่าได้แล้วเธอต้อมาฉันต้อกลับนะ
อ่า
ฉันสู้นะฉันบอกก่อน
เออ
เออ
เออ